นิทานเรื่อง หลอกแม่ไปวันๆ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่านางคำ นางมีลูกสาวเพียงคนเดียวชื่อสายบัว นางคำเป็นหญิงชราผู้มีชีวิตเรียบง่าย นางเป็นแม่ที่เลี้ยงดูลูกสาวเพียงลำพังมาตั้งแต่ยังเล็ก ด้วยความยากลำบาก แม้จะไม่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่นางคำก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อลูก หวังเพียงให้สายบัวเติบโตเป็นคนดี และมีชีวิตที่ดีกว่าตน สำหรับนางคำ สายบัวคือความหวังเดียวในบั้นปลายชีวิต เมื่อลูกสาวเรียนจบ ได้ให้คำสัญญากับแม่ว่า จะหางานดีๆ และส่งเงินมาเลี้ยงดูแม่ มีโอกาสก็จะสร้างบ้านใหม่ นางคำก็ยิ้มดีใจ ภายในหัวใจของนางคำเปี่ยมไปด้วยความหวัง เพราะคนที่เป็นแม่ที่มีลูกเพียงคนเดียว ย่อมฝากความฝันและอนาคตทั้งหมดไว้ที่ลูก ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินทอง แต่เป็นความภาคภูมิใจว่า ลูกจะได้มีชีวิตที่มั่นคง และสามารถดูแลแม่ยามแก่เฒ่าได้ ในคืนก่อนจากลา วันที่สายบัวตัดสินใจว่าจะเดินทางเข้าเมือง เพื่อที่จะหางานทำ นางคำจุดตะเกียงน้ำมันวาววับ ส่องแสงเหลืองอ่อนในเรือนไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าวของกาลเวลา นางนั่งลงข้างลูกสาว กุมมือลูกไว้แน่นด้วยความรักและความหวัง นางพูดกับสายบัวลูกของตัวเองว่า ลูกเอ๋ย ลูกจะไปอยู่ไกล แม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เมืองกรุงมันใหญ่นัก คนก็มากมาย บ้านเรานั้นต่างจากที่นั่นเหลือเกิน สายบัว สายบัวผู้เป็นลูกสาวก็รีบตอบกลับแม่ของตัวเองทันที แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะจ๊ะ หนูโตแล้ว หนูดูแลตัวเองได้จ้า แล้วลูกแน่ใจแล้วเหรอ ว่าได้งานราชการทำจริงๆ แม่ได้ยินเขาพูดกันนะว่า คนที่จะได้ทำงานพวกนี้ ต้องมีเส้นสาย ต้องสอบแข่งกับคนมากมาย แม่จ๋า หนูสมัครไปแล้ว เขาตอบรับแล้วจ้า หนูจะมีงานทำที่มั่นคงแน่นอน อีกไม่นาน หนูได้เงินเดือน ก็จะส่งมาให้แม่ทุกเดือนนะจ๊ะ นางคำยิ้มออกมาทันทีหลังจากได้ยินคำพูดของลูกสาว นางบีบมือสายบัวเบาๆ ด้วยสีหน้าปลื้มปริ่ม จริงหรือลูก งั้นแม่ก็คงไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกแล้ว ลูกแม่จะได้เป็นนายคน เป็นเจ้าคน แม่จะได้อวดใครๆว่าลูกแม่ได้งานที่ดี ใช่จ้ะแม่ อีกไม่นานหนูจะเก็บเงินสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่นะ ไม่ต้องอยู่กระท่อมเก่าๆนี้อีกแล้ว แม่จะได้นอนบนเตียงนุ่มๆ มีไฟฟ้าใช้ ไม่ต้องกลัวฝนรั่ว นางคำหัวเราะอย่างมีความสุข เพราะนางกำลังจินตนาการถึงบ้านหลังใหม่ที่ลูกสาวสัญญาเอาไว้ สายบัวเอ้ย แค่คิดแม่ก็ดีใจแล้วล่ะ เอ็งนี่ช่างกตัญญูจริงๆเลยนะ สายบัวยิ้มแต่ในใจกลับรู้สึกวูบโหวง เธอเองก็ไม่แน่ใจว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นไปอย่างที่พูดได้หรือไม่ แต่เธอก็ไม่อยากให้แม่ของเธอผิดหวัง สายบัวตอบกลับแม่ของตัวเองว่า แม่รอหนูหน่อยนะจ๊ะ ไม่นานเกินรอ ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่ๆ นางคำพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง นางกุมมือสายบัวแน่นขึ้นอีกครั้ง โดยไม่รู้เลยว่าคำสัญญาที่ลูกให้ไว้ มันอาจจะเป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆเท่านั้น ในทุกๆเดือน นางคำจะนั่งรออยู่หน้าบ้าน เมื่อไปรษณีย์มาถึงบ้าน นางจะรีบเปิดจดหมายของสายบัวอย่างตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงด้วยความหวัง แต่สิ่งที่นางได้รับมีเพียงถ้อยคำปลอบประโลม คำพูดที่ว่า แม่รอหนูหน่อยนะ อีกไม่นานจะมีบ้านใหม่แล้ว หรือบางคำพูดที่ว่า เดือนนี้ขอโทษด้วยนะ หนูติดงานเยอะมาก ไว้เดือนหน้าหนูจะส่งเงินมาให้ นางคำอ่านซ้ำไปซ้ำมา แม้ไม่ได้มีเงินติดมาด้วย แต่นางก็ยังยิ้มออกมา ดวงตาฉายแววแห่งความหวัง นางคำพึมพำกับตัวเองว่า ลูกแม่จะต้องทำงานหนักแน่ๆ กว่าจะได้เป็นข้าราชการ ต้องอดทน ลูกของแม่เก่งเหลือเกิน ทุกครั้งที่จดหมายมาถึง นางคำจะไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วยความภาคภูมิใจ นางคำได้พูดกับเพื่อนบ้านว่า ยายปริม สายบัวเขาบอกว่าเขากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ อีกไม่นาน เห็นเขาก็บอกไว้ว่าจะมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ฉันนะ ยายปริมคนที่อยู่ข้างบ้านของนางคำก็ได้ตอบกลับมาว่า เออ ยินดีด้วยนะ นางคำ ลูกเองเนี่ยได้ดั่งใจจริงๆ ไอ้สายบัวมันก็ตั้งใจ เด็กมันนิสัยดีนะ เออ ขอบใจมากนะ ยายปริม ชาวบ้านบางคนที่นางคำไปเล่าให้ฟังก็ยิ้มรับ บางคนก็ร่วมแสดงความยินดี แต่บางคนก็อดสงสัยไม่ได้ เพราะว่านางคำเองก็ไม่เคยได้รับเงินจากลูกเลย บางคนก็มีคำถามอยู่ในใจแต่ก็ไม่กล้าถามออกมา เวลาผ่านไปหลายปี นางคำเริ่มรู้สึกคิดถึงลูกอย่างจับใจ นางตัดสินใจจะเข้าไปเยี่ยมสายบัวในตัวเมือง คืนหนึ่ง นางหยิบกระดาษกับดินสอเก่าขึ้นมาเขียนจดหมาย ด้วยลายมือสั่นๆ ในเนื้อความของจดหมายเขียนเอาไว้ว่า ลูกเอ๋ย แม่อยากไปเยี่ยมลูกจัง ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ลูกคงทำงานหนักมากสินะ แม่อยากเห็นหน้าลูก คิดถึงลูกของแม่เหลือเกิน สองอาทิตย์ต่อมานางได้รับจดหมายตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว เนื้อความในจดหมายเขียนมาว่า แม่ไม่ต้องลำบากมาเมืองกรุงหรอก รถเยอะ อันตราย และอีกอย่างช่วงนี้หนูก็ยุ่งมาก ต้องเดินทางไปประชุมบ่อย หากแม่มา แม่อาจจะไม่ได้เจอหนู นางคำนั่งอ่านจดหมายด้วยสีหน้าเศร้าๆ แต่ก็ยังพยายามทำความเข้าใจลูก นางคำพึมพำกับตัวเองว่า หนูคงทำงานหนักมากจริงๆ เอาล่ะ รอก็รอ แต่ลึกๆแล้วหัวใจของนางคำเริ่มรู้สึกโหวงเหวงขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่นางคำนั่งคุยกับป้านวลเพื่อนสนิทในหมู่บ้าน ป้านวลมองนางคำด้วยความเป็นห่วง คำเอ้ย เอ็งว่าสายบัวมันทำงานราชการหรือ ใช่ ยายนวล ทำไมเหรอ ก็ลูกข้าเขียนจดหมายส่งมาบอกตลอดนี่ คำ ข้านะได้ยินจากลูกหลานที่เขาไปทำงานในตัวเมืองนะ มีคนเคยเห็นสายบัวมันทำงานอยู่ในร้านเหล้านะ นางคำรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงมากลางอก นางหัวเราะแห้งๆกลบเกลื่อน คือคงคงเป็นคนหน้าเหมือนมั้ง แกก็อย่าพูดไปเรื่อยเลยนะ ยายนวล แต่หลังจากวันนั้นหัวใจของนางคำก็ไม่สงบอีกเลย คำพูดของป้านวลคอยสะกิดใจนางตลอดเวลา นางคำอยากจะไปเห็นกับตาตัวเองว่าความจริงคืออะไร ลูกสาวของนางคำโกหกหรือไม่ ในที่สุดนางคำก็ตัดสินใจเดินทางเข้าเมืองด้วยตัวเอง แม้จะชราภาพและไม่เคยออกไปไหนไกลๆ แต่นางรู้ว่านี่เป็นทางเดียวที่จะได้รู้ความจริง เมื่อในที่สุดนางคำตัดสินใจว่าจะเดินทางเข้าเมืองกรุง นางคำใช้เวลาหลายวันกว่าจะเดินทางมาถึงเมืองกรุง นางมองตึกรามสูงใหญ่ที่ตัดกับท้องทุ่งบ้านเกิดของตน ภายในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง เดี๋ยวข้าก็จะได้เจอลูกสาวแล้วล่ะ นางคำพึมพำกับตัวเองพลางยิ้มออกมา นางเดินตามที่อยู่ที่สายบัวให้ไว้ แต่เมื่อไปถึงกลับพบตึกเก่าโทรมและไม่มีสำนักงานตั้งอยู่ตรงนั้นเลย นางคำพึมพำกับตัวเองว่า เอ๋หรือว่าข้าจะมาผิดที่เนี่ย นางมองซ้ายมองขวาหวังว่าจะเห็นป้ายของสำนักงานราชการที่สายบัวเคยบอกไว้ แต่สิ่งที่พบกลับเป็นอาคารพาณิชย์เก่าๆ ดูเหมือนไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชการเลย นางมองกระดาษจดที่อยู่ของลูกสาวในมือ ก่อนจะหันไปถามชายแก่ที่กำลังนั่งขายผลไม้อยู่ริมทาง ตาเอ้ย ข้าขอถามหน่อยเซ ที่นี่ใช่สำนักงานราชการหรือเปล่า ชายแก่รีตาแล้วมองกระดาษที่นางคำยื่นให้ก่อนจะส่ายหน้า ที่นี่ไม่ใช่สำนักงานราชการหรอกป้า ข้าอยู่แถวนี้มานานไม่เคยเห็นมาก่อน นางคำขมวดคิ้วนางเริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม นางเดินไปเจอหญิงวัยกลางคนที่กำลังนั่งขายขนมอยู่ข้างถนน แม่หนูเอ้ย ป้าขอถามหน่อยนะ เอ็งเคยเห็นสำนักงานราชการแถวนี้ไหม หญิงคนนั้นส่ายหน้าพร้อมหัวเราะเบาๆ แล้วก็ตอบกลับนางคำว่า <laughs> ป้าที่นี่ไม่มีสำนักงานราชการหรอกจ้า มีแต่ร้านอาหาร ผับบาร์แล้วก็ร้านเหล้า นางคำใจหายวูบ นางเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง นางเดินไปถามวินมอเตอร์ไซค์ที่จอดรอลูกค้าอยู่ พ่อหนุ่มเอ้ย เอ็งเคยเห็นผู้หญิงในรูปคนนี้ไหม นางชื่อสายบัว บอกข้าว่าทำงานราชการอยู่แถวนี้ ชายหนุ่มรับกระดาษไปดูก่อนจะทำหน้าครุ่นคิด ชายหนุ่มที่เป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นพูดขึ้นมาว่า สายบัวเหรอ สายบัว อ๋อ ผมว่าผมรู้จักพี่แกอยู่นะป้า พี่แกทำงานอยู่ร้านเหล้าตรงซอยนู้นน่ะแน่ นางคำเบิกตากว้าง เอ็ง เอ็งว่าอะไรนะ ร้านเหล้าเหรอ ใช่ครับ ผมเคยไปส่งพี่แกอยู่บ่อยๆ ผมเรียกแกประจำว่าพี่บัว แกมักจะให้ทิปผมอยู่เป็นประจำนะป้า เห็นทำงานอยู่ตรงนั้นมาหลายปีแล้วนะ นางคำรู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัว นางเซไปเล็กน้อย มือเหี่ยวย่นกำชายผ้าถุงแน่น นางได้แต่พึมพำกับตัวเองว่า ลูกโกหกข้าจริงๆหรือ นางไม่อยากเชื่อ แต่เมื่อถามคนอื่นๆ แถวนั้นทุกคำตอบที่ได้รับก็คล้ายกันหมด สายบัวเหรอ เธอทำงานอยู่ร้านเหล้าแถวนี้แหละ อ๋อ รู้จักสิ คนสวยๆ ผมยาวๆ หน้าตาดี น่าจะทำงานอยู่ร้านเหล้าซอยถัดไป บางคนก็ตอบว่า ข้าเห็นนางอยู่แถวบาร์นั้นมาหลายปีแล้ว บางคนก็พูดขึ้นมาว่า อะไรกัน เป็นแม่แล้วไม่รู้หรือว่าลูกทำงานอะไร เสียงซุบซิบรอบตัวดังก้องอยู่ในหู นางคำใจสั่น น้ำตาคลอ ก่อนจะสูดหายใจลึกๆแล้วเดินไปตามที่เขาบอก นางคำก้าวเข้าไปในตรอกที่ค่อนข้างมืด สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านเหล้าและแสงไฟสลัว นางรู้สึกแปลกแยกจากที่นี่โดยสิ้นเชิง นางเดินไปจนถึงหน้าร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ตามที่ชาวบ้านบอกไว้ เสียงเพลงดังลอดออกมา เสียงหัวเราะและเสียงแก้วกระทบกันดังก้อง หัวใจของนางคำเต้นแรง นางรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในอก แต่ถึงอย่างไร นางคำก็อยากจะเข้าไปดูให้เห็นกับตา นางคำค่อยๆผลักประตูเข้าไป แล้วสิ่งที่นางเห็นก็ทำให้หัวใจของนางแทบแตกสลาย ภายในร้านเหล้าแห่งนั้นเต็มไปด้วยแสงไฟสีแดงและสีม่วงสลัว ควันบุหรี่ลอยคละคลุ้งไปทั่วอากาศ เสียงดนตรีดังอื้ออึงจากลำโพง สร้างบรรยากาศครึกครื้นปนขลุกมัว กลิ่นเหล้าคละคลุ้งผสมกับกลิ่นน้ำหอมฉุนของหญิงสาวที่นั่งประจำโต๊ะ ผู้คนมากมายจับกลุ่มกันอยู่ตามโต๊ะ บ้างก็หัวเราะเสียงดัง บ้างก็กระซิบกระซาบสนทนา บ้างกำลังนั่งโอบกอดหญิงสาวแต่งตัวสวยงามที่คอยรินเครื่องดื่มให้ สายบัวก็นั่งอยู่ตรงกลางร้าน สวมชุดสีแดง แต่งหน้าจัดจ้าน ดวงตาถูกแต้มด้วยอายไลเนอร์เข้มจัด ริมฝีปากสีแดงสดเผยยิ้มเย้ายวน ขณะเธอเอื้อมไปรินเหล้าใส่แก้วของลูกค้าชายตรงหน้า เสียงหัวเราะของเธอใสกังวาน แต่ก็เป็นเสียงที่นางคำไม่เคยได้ยินมาก่อน มันดูเสแสร้งและกลวงเปล่าเหลือเกิน นางคำยืนอยู่ตรงหน้าประตูของร้าน นางตัวแข็งค้าง รู้สึกเหมือนขาทั้งสองข้างหมดเรี่ยวแรง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเงียบงันลงชั่วขณะ แม้ว่าดนตรีจะยังดังอยู่ แม้ว่าผู้คนจะยังสนุกสนานกันต่อไป แต่นางกลับไม่ได้ยินอะไรเลย นางกวาดตามองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ว่านี่คือลูกสาวของนางจริงหรือเปล่า นี่คือลูกสาวที่เคยสัญญากับนางว่าจะเป็นข้าราชการ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี และจะส่งเงินกลับมาสร้างบ้านใหม่ให้แม่ไม่ใช่หรือ แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือหญิงสาวคนหนึ่งในชุดฉูดฉาด กำลังนั่งแนบชิดชายแปลกหน้า ใช้รอยยิ้มเย้ายวนหาเงินจากการรินเหล้า สายบัวกำลังนั่งหัวเราะกับลูกค้าชาย แต่จู่ๆนางก็เหลือบไปเห็นร่างของแม่ยืนอยู่ที่ประตู รอยยิ้มบนใบหน้าหายไปทันที นางนิ่งค้างเหมือนถูกสาป ใบหน้าที่เคยแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางกลับดูซีดเผือดเหมือนไร้สีเลือด ดวงตาของนางเบิกกว้างด้วยความตกใจและความหวาดกลัว เสียงหัวเราะของลูกค้าชะงักไปเล็กน้อย เมื่อเห็นสีหน้าของสายบัวเปลี่ยนไป แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนยังคงดำเนินค่ำคืนอันสนุกสนานของตนต่อไป สายบัวรีบเดินตรงมาที่แม่ แล้วก็พูดกับแม่ของตัวเองว่า แม่ แม่มาได้ยังไง นางคำน้ำตาคลอ แล้วก็ตอบกลับสายบัวว่า แม่ก็แค่อยากมาเยี่ยมลูก อยากเห็นที่ทำงานของลูกนะจ้า เสียงของแม่เบาราวกับลมหายใจ แต่กลับดังชัดในหัวใจของสายบัว ชายที่นั่งอยู่ข้างสายบัวมองทั้งสองคนอย่างงุนงง ก่อนจะเอ่ยขึ้น นี่ใครเหรอสายบัว ญาติเธอหรือ สายบัวกำมือแน่นน้ำตาคลอ เธอหันไปหาชายคนนั้นพยายามฝืนยิ้ม ไม่มีอะไรหรอกจ้า พี่ดื่มต่อเธอ แต่นางคำเดินเข้ามาใกล้ มือที่เหี่ยวย่นเอื้อมมาจับแขนลูกเบาๆ ลูกเอ๋ย แม่ไม่ได้เสียใจหรอกนะ ที่ลูกไม่ได้เป็นข้าราชการนะ แต่แม่เสียใจ ที่ลูกของแม่โกหก แม่ไม่ได้ต้องการเงินทองมากมายหรอกนะลูก ขอแค่ลูกพูดความจริงกับแม่ก็พอ สายบัวเบิกตากว้าง น้ำตาหยดแรก ไหลลงอาบแก้ม นางทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง สายบัวสะอื้นแล้วก็พูดกับแม่ของตัวเองว่า แม่ หนูขอโทษ หนูแค่ไม่อยากให้แม่ผิดหวัง นางคำทรุดตัวลงนั่งข้างๆลูก มือของนางคำลูบศีรษะสายบัวเบาๆ ลูกเอ้ย แม่เป็นห่วงลูกเหลือเกิน อยู่ที่นี่ลูกสบายดีไหม สายบัวส่ายหน้า น้ำตาไหลพราก หนูเหนื่อยเหลือเกินจ้ะแม่ หนูไม่ได้สบายเลยนะ แต่หนูไม่กล้ากลับบ้าน หนูอับอาย หนูไม่อยากให้แม่รู้ความจริง นางคำดึงสายบัวเข้ามากอด มือเหี่ยวย่นของนางคำปลอบประโยนสายบัวอย่างอ่อนนุ่ม บ้านเราต่างหากล่ะสายบัว ที่เป็นที่พักพิงของลูก ต่อให้ลูกไม่มีอะไรเลยแม่ก็รักลูกเสมอ สายบัวร้องไห้สะอึกสะอื้นซบหน้าลงตรงตักแม่ เธอละอายแก่ใจเหลือเกินที่คอยโกหกแม่ เกี่ยวกับเรื่องที่ทำงาน บอกแม่ว่าจะส่งเงินให้ใช้แต่ก็ไม่เคยส่ง บอกว่าจะเก็บเงินสร้างบ้านแต่เธอก็ไม่เคยเก็บ ให้ความหวังลมๆแล้งๆกับแม่มาตลอด เธอเพิ่งตระหนักว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ใช่แม่ที่เธอหลอก แต่เป็นตัวเองที่หลอกตัวเองมาตลอดต่างหาก หลังจากวันนั้นสายบัวตัดสินใจเลิกทำงานในร้านเหล้า ตัดสินใจเดินออกจากชีวิตกลางคืนที่วุ่นวาย เธอเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเกิดพร้อมกับนางคำ เธอรู้ดีว่าคงไม่มีเงินติดตัวมากนัก ไม่มีบ้านหลังใหญ่โตให้แม่ ไม่มีเครื่องประดับหรือของฝากราคาแพง แต่สิ่งเดียวที่เธอต้องการนำกลับไปด้วย คือหัวใจที่สำนึกผิดและพร้อมเริ่มต้นใหม่ ระหว่างทางกลับบ้าน นางคำไม่ได้เอ่ยอะไร นางเพียงจับมือลูกสาวไว้แน่น แม้สายบัวจะอับอายและละอายแก่ใจเพียงใด แต่ไออุ่นจากมือของแม่ก็ทำให้สายบัวรู้ว่า แม่ไม่เคยทอดทิ้งเธอ เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน สายบัวพบว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม บ้านหลังเก่าที่มีรอยแตกร้าว ยังตั้งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเช่นเคย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวของเธอเอง วันแรกของการกลับมาบ้านสายบัวรู้สึกประหม่า นางกลัวสายตาของชาวบ้าน กลัวคำพูดนินทา แต่นางคำบอกว่าคนเราพลาดได้เสมอ สิ่งที่สำคัญคือการลุกขึ้นใหม่ ด้วยกำลังใจที่ได้จากนางคำ สายบัวจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความตั้งใจ เธอช่วยแม่ทำสวน เก็บผักไปขายที่ตลาด ทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน แม้จะเป็นงานหนักและได้เงินไม่มาก แต่เธอก็รู้สึกภาคภูมิใจกว่าการทำงานอยู่ในร้านเหล้าทุกคืน วันเวลาผ่านไปสายบัวเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง เธอพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินทองมากมาย แต่อยู่ที่การได้ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ ได้อยู่เคียงข้างแม่ และได้เป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องหลอกลวงใคร บางครั้งบ้านที่อบอุ่นก็ไม่ได้เกิดจากหลังคาที่สวยงามหรือผนังที่แข็งแรง แต่มันเกิดจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ จบบริบูรณ์